กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดขนมไข่หงส์เนาะพี่น้องขนมไข่หงส์ก็เป็นขนมที่เรากินตั้งแต่อายุน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอายุก็คือผ่านมาเป็นเด็กน้อยก็คือสิผ่านขนมนี้เนาะพี่น้องหาขายแถวบ้านเราเนาะพี่น้องเห็นมีแบบเคลือบน้ำตาลเคลือบงาเคลือบโอ๊ยหลายอย่างพี่น้องก็ผู้ใดก็สิเคยกินอยู่ดอกเนาะแต่ว่าขั้นตอนและวิธีการเฮ็ดมันก็สิบ่ค่อยยุ่งยากเท่าใดเนาะพี่น้องน้องก็จะมาแบบเฮ็ดเป็นแบบง่ายๆให้พี่น้องได้ไปเฮ็ดตามกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็นพวกสามเกลอเด้อพี่น้องอย่าใส่หลายพี่น้องถ้าใส่หลายมันสิเผ็ดมันสิเฟือนเนาะพี่น้องต้องใส่เป็นไส้ถั่วเนาะถั่วเขียวกะเทาะเปลือกเราเอาไปแช่น้ำไว้นึ่งให้เรียบร้อยก็มาโขลกเนาะพี่น้องโขลกให้ละเอียดแหน่จักหน่อยแล้วก็เอามาผัดเด้อพี่น้องใส่กับสามเกลอเราเมื่อกี้นี่ล่ะพี่น้องให้มันออกหอมๆแหน่น้องก็ผสมน้ำมันหอยลงไปหน่อยหนึ่งเพราะมันมีรสชาติเนาะเติมรสชาติให้ออกหวานๆเค็มๆแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เฮ็ดเป็นไส้คลุกงาเด้อมื้อนี้น้องสิเฮ็ดเป็นไส้คลุกงาเฮ็ดง่ายๆเด้อพี่น้องเด้ออันนี้น้องก็ใส่น้ำตาลไปจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องออกรสชาติหวานๆแหน่จักหน่อยมันก็สิแซ่บเด้อพี่น้องลองเฮ็ดกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมันบ่ยากพี่น้องขั้นตอนและวิธีการเฮ็ดเดี๋ยวน้องลงไว้ให้เนาะพี่น้องเนาะอยากได้หรือบ่เข้าใจจั่งใดก็ทักเข้ามาถามได้พี่น้องเด้ออันนี้น้องสามเกลอที่น้องทอดไว้เรียบผัดไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องน้องก็จะเอามาลงตอนสุดท้ายตอนไส้มันเริ่มสุกแล้วจักหน่อย เราก็สิผัดให้มันหอมๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะพอมันปั้นเป็นก้อนได้เนาะพี่น้องอันนี้เราก็สิผัดไส้ไว้ซะก่อนเนาะจากนั้นเราก็สิมาเตรียมเป็นส่วนแป้งเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ใช้แป้งข้าวเหนียวประมาณ400กรัมเด้อพี่น้องและก็เป็นตัวแป้งข้าวจ้าว60กรัมเนาะพี่น้องแล้วก็กะทิอีก100กรัมเนาะพี่น้องผสมกันเข้าไปกับนวดให้มันเข้ากันเด้อพี่น้องให้มันปั้นได้เฮ็ดบ่ยากอีหลีแม่นบ่พี่น้องมาถึงขั้นตอนนี้แล้วพี่น้องก็พอสิเดาคำทางออกเนาะจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะน้องสิทำการผสมใส่กับน้ำกะทิแหน่ถ้ามันบ่ข้นก็เติมน้ำลงไปได้เด้อพี่น้องเด้อเอาพอคลำๆคลำๆเบิ่งว่าปั้นได้เนาะพี่น้องเนาะเนื้อแป้งเราละเอียดนวลเข้ากันแล้วก็แสดงว่าใช้ได้ก็ลองเอามาปั้นขึ้นรูปเบิ่งแล้วก็ใส่ไส้ลงไปเนาะพี่น้องเนาะขั้นตอนการเฮ็ดก็บ่ยุ่งยากเนาะพี่น้องตามพี่น้องเฮ็ดไว้เลยพี่น้องก็คนๆคั่วๆคนๆจั่งซี้แหละพี่น้องตามสูตรของน้องนี่ล่ะเฮ็ดบ่ยากเนาะพี่น้องเบิ่งก็สิพอเอาไปเป็นแนวทางประกอบการเฮ็ดเนาะพี่น้องเฮ็ดให้ลูกให้หลานกินเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดง่ายๆเนาะพี่น้องแล้วก็ไปทอดเด้อพี่น้องเด้อลองเฮ็ดกันเบิ่งนี่น้องก็สิเฮ็ดแบบนี้ล่ะเฮ็ดง่ายๆคนๆคลุกๆคนๆไปล่ะพี่น้องแต่ว่าให้มันเข้ากันเรียบร้อยก็นวดให้มันเข้ากันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้นวดเรียบร้อยแล้วน้องก็เอามาคนๆคลุกๆเพราะมันสิติดมือน้องก็เลยใช้ทัพพีคนเอาพอมันเข้าที่มันสิติดกันจั่งซี้ล่ะพี่น้องมันสิเป็นก้อนงามๆจั่งซี้ขาวๆนวลอุบหุบอยู่พี่น้องแล้วก็เอามาคลุกๆคนๆแบะๆเบะๆนะพี่น้องตามสูตรน้องนั่นแหละแล้วก็ลองเบิ่งชั่งเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออย่าเฮ็ดก้อนใหญ่เด้อพี่น้องน้องเฮ็ดก้อนใหญ่โพดน้องชั่งไปก้อนละ25กรัมก้อนละ25กรัมพอเอาไปใส่กับไส้แล้วเวลาทอดมันสิใหญ่ เลยลดลงมาก็ได้เด้อพี่น้อง สัก 15 กรัมหรือ 20 กรัมก็ได้พี่น้อง เอามาปั้นไส้ น้องก็ทำการปั้นไส้รอเอาถ่าคลุกกับขนมเฮาไปทอดเนาะพี่น้องเนาะ น้องก็ปั้นเตรียมไส้ไว้ก่อน ไส้ที่เฮาผัดไว้ตะกี้เมื่อกี้น่ะพี่น้อง เอามาปั้นๆๆไว้ ก็สิหน้าตาประมาณนี้พี่น้อง น้องเฮ็ดกินเองก็เลยแบบต้องการใหญ่ๆแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันจะได้ถึงรสถึงชาติเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ปั้นๆ แล้วน้องก็สิมาทำการเอางาใส่จักหน่อยพี่น้อง น้องคลุกๆๆงาเข้าไปเลยในเนื้อแป้ง แล้วค่อยไปคลุกอีกรอบสุดท้ายก็ได้พี่น้อง ตอนแล้วตอนเอาปั้นเป็นก้อนใส่ไส้เรียบร้อยก็ไปคลุกงาเด้อพี่น้อง แล้วก็ปั้นให้เพิ่นแน่นแหน่จักหน่อย ตอนเอาไปทอดงาเพิ่นจั่งบ่หลุดออกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้น้องก็สิทำการเตรียมแล้วก็มาเฮ็ดเป็นก้อนๆไว้ตามที่เห็นบ่พี่น้อง น้องเฮ็ดก้อนละ 25 กรัม มันใหญ่โพดพี่น้อง เฮ็ดก้อนละสักประมาณ 20 กรัมหรือ 15 กรัมพอดีพี่น้อง อันนี้ก็ลองแบะๆๆๆ แล้วก็ปั้นเรียบร้อยใส่ไส้แล้วพี่น้อง ก้อนเพิ่นสิประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็ทอดไฟกลางๆเด้อ อย่าทอดไฟแฮงเด้อพี่น้อง ทอดไฟขนาดกลางเอา มันสิไหม้เร็ว งาเฮามันสิไหม้ก่อน มันสิบ่สุก เนื้อแป้งข้างในมันสิบ่สุก เพราะว่าถ้าทอดไฟฮ้อนแฮงๆเนาะพี่น้องเนาะ น้องสิทำการตั้งน้ำมันให้เดือดจักหน่อย แล้วก็ค่อยทอดไป ระหว่างทอดก็ค่อยคนไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ คลุกปิ้นหน้าปิ้นหลังไป คลุกๆคนๆไปให้มันเข้ากัน ให้มันกลมกล่อมไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง ให้มันสุกเสมอกัน คันสุกบ่เสมอ มันสิข้างในข้างนอกมันสิสุกก่อน ข้างในมันสิบ่สุก เราพยายามคนดูๆเอาพี่น้อง น้องก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ คลุกๆคนๆ คั่วๆไปนี่แหละพี่น้อง เฮ็ดง่ายบ่ยากพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆคือน้องนี่เด้อ คันมีเวลาก็ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง น้องสิลงสูตรไว้ให้ ลองเอาไปปรับไปแปลงเบิ่งว่ามันเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ นี่หน้าตาเพิ่นสิประมาณนี้พี่น้อง ก็ไข่ก็บ่ใหญ่ปานใดดอก แต่ว่าก็ผู้ใดมักก้อนน้อยๆ กินง่ายๆ ก็ลองลดลงขนาดลงก็ได้พี่น้อง น้องก็สิพยายามทอดไป ทอดโดนเติบอยู่เด้อพี่น้อง เพราะว่าย้านบ่สุกข้างใน อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วน้อง ทอดแล้วก็เอาขึ้นวางตั้งให้มันเย็นเนาะพี่น้องเนาะ หน้าตาเพิ่นสิประมาณนี้ งามบ่พี่น้อง จั่งใดก็ลองเฮ็ดกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ยาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้น้องแหน่เด้อ สูตรมันก็บ่ยากเด้อ น้องสิลงถิ่มไว้ให้ จั่งใดก็เอาไปลองเฮ็ดกันเบิ่งเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อ